รีวิว ชายที่หดหู่ที่สุดในโลก Okarun ใน map Fiction Battlegrounds ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ร้ายด้วย อันดับแรกนะผมเราก็มาประกาศผู้โชคดีของคลิปวิดีโอนี้เลยแล้วกันนะครับผม ก็ยินดีด้วยสำหรับน้องคนนี้นะครับผมที่ได้ game pass Awakening Outfit 1 รางวัลไปนะครับผม อย่าลืมนะครับผมถ้าคลิปนี้ถึง 500 ไลค์ก็มีกิจกรรมเหมือนเดิมนะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ ID กันเข้ามาด้วยนะครับ เริ่มกันที่ skill 1นะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงเปิดเลย กระโดดกระชากแล้วก็เตะนะครับผมหุ้ย อู้กระเด็นไกลจังอะ ต้องต่อ combo ยังไงวะนี่ กระเด็นไกลมากครับผม ดู skill 1อีกทีนึงครับผม กระโดดพุ่งแล้วก็งัดเตะนะผมหูกระเด็นโคตรไกลอะ skill 2ดิ เตะตัดขา แล้วก็กระทุ้งว่ะ เชี่ยเตะตัดขานะผมสามารถ dash ไปต่อยได้นะอันนี้ น่าจะต่อ combo ได้นะ ดู skill 2อีกทีนึงครับผม skill 2เตะตัดขาแล้วก็ทุบนะครับผม ใช้ได้ใช้ได้ skill นี้ มาดู skill 3ครับ กระทุ้งท้องแล้วก็หมุนกระโดดเตะ น่าจะ dash ได้เข้าไปต่อยได้นะอันนี้ มาดู skill 4ครับผมไหน สามารถ dash ไปต่อยได้นะนี่ โอ้ ไหนลองดู skill 4อีกรอบนึง skill 4ต้องอยู่ไกลๆว่ะ นี่เตะ รอดักต่อยได้เลยครับผมยังไงมันก็กระเด็นกลับมาที่เดิมนะ ใช้ได้นะผม skill 2 3 4สามารถเข้าไปต่อยต่อได้นั่นเองนะจะ dash หรือว่าจะ side dash ก็ได้ครับผม ก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับ skill ทั้ง4 skill นะเดี๋ยวเราไปลองดู ultimate กันดีกว่านะผม ultimate พร้อมนะครับ ป้าบเขาให้ เชี่ยเฮ้ยเฮ้ย นึกว่าซอมบี้ เฮ้ยว้าวว้าว เชี่ยกระโดดใส่จอว่ะ ตอนเปิด ulti นี่มี cutscene ด้วยนะครับผมโคตรตึงโคตรอันตราย ไหนลองดู skill 1มันเป็นเคาน์เตอร์นะ ลอง skill 2นะครับผม ไหน spawn มา skill 1ครับ นี่ งัดครับผมต่อยแล้วก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมัดเสยคางว่ะ หนุมานถวายแหวน เชี่ยเข้า cutscene เฮ้ยตายเลยเหรอ เฮ้ย one shot ว่ะ เอาเรื่องจัดว่ะ โอ้โหชอบ cutscene มากเลยไปเจอ คล้ายๆแบบ Legend Battleground เลยนะเดี๋ยวดู skill 2ครับผม ว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว โอ้โห ทำ damage รอบตัวนะผมเป็นการพุ่งไปด้านหน้านะครับผมด้วยความเร็ว รู้สึกว่าจะ act เกินนะ skill มีแต่ skill แอคเลยว่ะ เรามาดู skill 3ครับผม skill 3ทำไง act ก่อน โดนไหม โอ้เป็นหมาป่าว่ะใช่หรือเปล่า งับดอกสุดท้ายครับผม เข้า cutscene ว่ะ กระโดดพุ่งเข้าชนครับผมโอ้โห ชนหน้าร้าวเลยครับผมจังหวะนี้ ได้ไปโคตรแรงอ่ะดูดิประมาณ 60% นะ ลอง skill 3ใหม่ครับผม แอคจัดเลยว่ะ เชี่ย จะโดดไปดิ โดนนะจังหวะนี้ งัดครับผม พุ่งกระแทกเข้าที่เบ้าหน้าโอ้โห เรามาดู skill 4กันบ้างครับผม skill 4หมุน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  เนี่ยดอกสุดท้ายต้องหมุนให้โดนนะ งัดขึ้นไปบนฟ้าผมแล้วก็เฮ้ย นี่มัน เทคใน dropkick เชี่ย โอ้โหกูเบียว KJ แล้วกูต้องมาเบียว Okarun ต่อเหรอวะเนี่ย เชี่ยเตะโคตรเท่น้อง โอ้ my god เดี๋ยวขอดู skill 4อีกรอบหนึ่งครับผม หมุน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  เตะแล้วก็ดอกสุดท้ายเข้า cutscene ครับผมงัดขึ้นไปบนฟ้ากระโดด dropkick ครับผมกลางอากาศมองหน้าครั้งหนึ่งแล้วก็บัฟเข้าหน้าให้โอ้โหโคตรตึงโคตรอันตราย นี่ตัวละครเดียวขนาดตัวละครเดียวก็ยังตึงขนาดนี้เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับผม Smart Guy Smart Guy นี่พี่ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรนะผมยังไม่ได้ซื้อ Early Access มานะผมเดี๋ยวเราไปลอง combo กันบ้างครับ มาผมเรามาทดสอบ combo กันดูบ้างนะครับผม เดี๋ยวหน้าต่อย1 2 3เปิดด้วย skill 3แล้วก็ dash ต่อย1 2 3ตามด้วย skill 2เดินหน้าต่อย1 2 3จับ skill 4ครับผม รอจังหวะ down slam แล้วก็ปิดด้วย skill 1ครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับ combo โคตรแรงอ่ะพี่จะบอกให้เกือบตายนะ ดูกันอีกทีครับผม เดี๋ยวหน้าต่อย1 2 3เปิดด้วย skill 3ใส่ dash ต่อย1 2 3ตามด้วย skill 2เดินหน้าต่อย1 2 3จับ skill 4ต่อ รอจังหวะตก1 2 3 down slam ตามด้วย skill 1ประมาณนี้สำหรับ combo นะครับผม เกือบตาย เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกับ map รวมกันบ้างครับผมว่ามันจะตึงขนาดไหนนะ มาเราก็เข้ามาใน map รวมกันเป็นที่เรียบร้อยนะผม เรามาทดสอบ combo ของ Okarun หน่อยนะว่ามันจะตึงขนาดไหนนะผมมา เฮ้ยใครวะนี่ อะไรเอฟเฟกต์ค้างเหรอ เอฟเฟกต์ค้างเหรอ อันนี้ไงนี่ไงเจอแล้ว เว้ยมันกด ulti ว่ะ เอามันกด ulti มันกด ulti เอาไปทางนู้นละทดสอบกับเบคอนก็ได้ไหม แหลกดอไป เฮ้ยแปลกๆว่ะ ทำไมบล็อกต่อยไม่ได้ ดาวสแลมแหลกดอ เฮ้ยต่อยบล็อกต่อยไม่ได้ว่ะ แปลกๆ โอ้โห เดี๋ยวหน้าต่อย เปิดด้วย skill 3เฮ้ย โอ้มันกระเด็นไปด้วยน่ะ อะไรวะ <laughs> เฮ้ย ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ววะ เดี๋ยวแม่งเถื่อน ต่อย ดาวสแลม แต่ว่า ระบบ PVP น่าจะดีอยู่นะครับผม smooth ดี นี่ไง เฮ้ย งัดด้วย skill 3ใส่แดดต่อย2ตามด้วย skill 2เดินหน้าต่อย1 2 3กับ skill 4เอามันตายก่อนวะ เอามันตายก่อน <laughs> แต่ว่ามันไม่มีระบบแบบแดดโดนบล็อกแล้วมันหยุดเลยนะ อะไร อะไร เอา
What?
กูโดนไล่อีกแล้ว โอ้ โดน โอ้ย skill 4ไม่โดนป่ะ แหลกเดี๋ยว โอ้โดนพุ่งเสียบ นี่ไง จะหนีไปไหนล่ะ เฮ้ย นี่ไงกูกระชากคอ
Nope.
อุ้ย เรียบร้อย นี่ไง เฮ้ย เกือบ แตกไหมเอามานี่ นี่ไงมานี่ โอ้มันเหล็กดออ่ะ ไปทางนู้นเหรอ โอ้ย ไอหมอนี่ฝีมือดี อู้โดนงัดทิ้งเลย อุ้ย โอ้โหมันดาวสแลม
Hello, motherfucker.
เอาโดน โดนเบคอนแดกอ่ะ ไอ้แย่นี้สูตรเดิมเลยบรา เฮ้ยงัดสาม เอาแหลกดอ เตะอุ้ยไม่โดน ว้าวเฮ้ยตัวใหม่เหรอ เฮ้ยหมุนควงเตะกูนึกว่าซุยริว ซุยริวปะนี่ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ โอ้โหอะไรวะแดนไปโดนบล็อก เอา นี่ไง เอาเนี่ยไปโดน เออ เหมือนจะติดนะแต่ไม่ติดคอมโบ เอา เฮ้ยมั่วว่ะ 1 2 3คอมโบ เฮ้ยไม่โดนว่ะ โดน มาดิ โอ้โหเว้ย น่าจะยืนอยู่เฉยๆไม่ต้องถอย โอ้จับไม่ทัน นี่ไง เรียบร้อยไม่มีท่า finisher ป่ะ อยากโดน ulti เหรอ อยากโดน ulti เหรอ มาดิ มาดิ นี่ไง บ้าเขาให้เอาเบ็ดเจอเอาเบ็ดเจอ dropkick ว่ะเฮ้ย นี่ไงเอา dropkick ไปแดกน้อง นี่ไง dropkick 80 80อ่ะอ๋อกูโดน อะไรอะไร เฮ้ยจะหนีไปไหน จะหนีไปไหน เฮ้ย เรียบร้อยกระชากแตกไป skill นี้หายากว่ะ นี่เด้เด้เด้ งำเฮ้ยไม่โดนได้ไง เดียนี่ เรียบร้อย การกระชากขึ้นฟ้าแล้วก็ dropkick อีกดี มองหน้านิดนึงแล้วก็ย่ำกำหม่อม โคตรโหดโคตรอันไหนเฮ้ยทำไมทำงั้น เอ้าโดนเคาน์เตอร์ งัดหน้าเขาให้นี่ไง โดนงัดหน้าครับผม หนุมานถวายแหวน เรียบร้อย เชี่ย cutscene โคตรตึงอ่ะแต่ว่า ระบบ PVP ยังแบบ ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่บล็อกต่อย ยังขัดๆอยู่วะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ map Fiction Battleground แล้วก็ Okarun นะถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ EP หน้าไปละไปหาตบเด็กหน่อยกัน